มาคุยกันสักนิดนึงก่อนที่จะร้องเพลง
ถือไปไมโครโฟนคุยมาเลยก็ได้ครับ ยังสงสัยว่าผ้าผืนนั้นเนี่ยครับคุณป้ามีไว้ทำไมฮะ
แฟชั่นค่ะแฟชั่น
มันอะไรดีล่ะคะ มันคนเขาบอกสูงแล้วพาดแล้วดีค่ะ
ค่ะ
จริงฮะ
คือเป็นศิลปินที่มีความสามารถรอบตัวทุกด้านนะคะแล้วก็วันนี้ แทนที่จะเล่นละครหรือว่าจะพากย์หนังเธอจะกลับมาเป็นศิลปินที่เธอได้ก้าวเข้ามาในวงการนี้ด้วยการร้องเพลงให้เราฟัง สิ้นรักสิ้นสุขค่ะ
เอาใจช่วยหน่อยนะคะ
แน่นอนค่ะ
พูดถึงนะครับ อันนี้พูดถึง ความประเพณีแล้วนะ ชลัดนี่ก็อยู่ พูดเองครับ เดี๋ยวพูดตบท้ายแล้วก็ต่อไปที่บนนะครับ คุณชลัดแล้วที่ ใครเอามาคุณชลัดเนี่ย ใครเอามาคุณชลัด มีไหม
รักเจ้าเอ๋ยเคยใฝ่ฝัน รักกระสัน รันจวนรักที่หวัง ดังลมหวน รักกำสวนครวญครำก่อนเคยรัก สาบสานปั้นคำหวานพรอดพรำกลับชอกช้ำกลืนกล้ำจำฝืน ตัดขาดจากกัน ความโศกสัน รักนั้น มานายสุขก็คลายรักสลายคลายคืน จะหลับจะนอนใจทอดถอนสะท้อนสะอื้น โศกสู่กลืนทุกข์สู้ฝืนคมคืนหรือไทย หมดสิ้นอะไร เหมือนไฟหมดเชื้อนิดเดียวไม่เหลือ เยื่อใย จิตสุดฝืนรักคืนชื่นไป ไม่เหลืออะไร ให้ฉัน จะสุขอย่างไร ในเมื่อใจ ต้องไหวต้องหวั่น เฝ้าผูกพัน รักอันนั้น คอยบั่นหัวใจ ก่อนเคยรัก สาบสานปั้นคำหวานพรอยพรำกลับชอกช้ำกลืนกล้ำจำฝืน หมดสิ้นอะไร ในเมื่อใจ ต้องไหวต้องหวัน เฝ้าผูกพัน รักอันนั้น คอยบั่นหัวใจ ขอบพระคุณมากค่ะ
ความหลังค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรอเพลงแห่งความ